พื้นที่กว้างบ้านหลังใหญ่จะติดตั้งกล้องหลายตัวไปทำไม Xiaomi Smart Camera C500 Dual กล้องวงจรปิด 2 เลนส์ในตัวเดียว มองได้ 2 มุมพร้อมกันครอบคลุมทุกพื้นที่โดยไม่ต้องติดตั้งหลายจุดนะครับ แบบนี้ประหยัดมากๆ เลนส์คู่นะ4ล้านเมกะพิกเซลทั้ง 2 ตัว ตัวบนเนี่ย pan ได้หมุนได้ 4 ล้านเมกะพิกเซลแล้วก็ตัวล่างเป็น fix นะครับก็ 4 ล้านเมกะพิกเซลเหมือนกัน คุณภาพของภาพบอกเลยว่าระดับ Ultra HD เลนส์ตัวที่1เนี่ยจับภาพกว้าง 360 องศาเห็นภาพรวมของบ้านนะครับแล้วก็เลนส์ตัวที่2เนี่ยซูมจับรายละเอียดจุดสำคัญได้เห็นชัดทุกรายละเอียดมีระบบ AI ใหม่ที่อัปเกรดรองรับการตรวจจับการเคลื่อนไหวทั้งมนุษย์และก็สัตว์เลี้ยงมีระบบตรวจจับเสียงร้องของทารกนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดน้องร้องตัวกล้องนะเขาจะแจ้งเตือนนะครับมีระบบจดจำใบหน้า โดยการแจ้งเตือนเมื่อมีมนุษย์หรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยผ่านไปมาก็จะส่งการแจ้งเตือนไปที่ข้อความนะครับซึ่งตรงนี้สามารถตั้งค่าเปิดปิดการแจ้งเตือนได้ กล้อง 2 ตัวทำงานเชื่อมประสานกันนะครับสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ให้กล้อง pan tilt ซูมหมุนซูม และแสดงภาพระยะใกล้ได้ มีระบบ Ultra Shimmer Full Color เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในสภาพแวดล้อมที่มีแสงน้อยนะครับสามารถใช้งานภาพสีได้นานมากขึ้นรูรับแสงกว้างครับ f 1.6 บอกเลยว่ากลางคืนเนี่ยชัดเจนด้วยระบบ Night Vision ที่ให้ภาพคมกริบและยังสามารถมองเห็นภาพในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีแสงได้อย่างชัดเจน ตัวกล้องสามารถคุยโต้ตอบได้ 2 ทางแบบ Real Time เสียงเนี่ยดังมากกว่าระยะ
นี่คือเสียงจากกล้อง Xiaomi C500
5 เมตร ชัดเจนมากๆเชื่อมต่อผ่านมือถือดูภาพสดและภาพย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลาเนี้ยสะดวกมากๆครับแถมยังติดตั้งง่ายครับมีฐานมาให้เราเอาฐานเนี่ยติดกับผนังด้านข้างหรือว่าติดกับเพดานก็ได้แล้วเราก็สามารถหมุนกล้องติดกับตัวฐานได้เลยง่ายๆแบบนี้ บอกเลยว่าดูแลได้ทั้งบ้านครับด้วยกล้องวงจรปิดเลนส์คู่ Xiaomi Smart Camera C500 Dual ตัวเดียวจบครบทุกมุมมองครับน่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่ตอบโจทย์สุดแล้วนะเพราะมันเป็นเลนส์คู่ครับแบบนี้ทำให้เราได้ภาพครอบคลุม ไม่ต้องเดินสายไฟหลายจุดประหยัดไปเยอะเลยเอาไว้คอยดูแลคนในบ้านพนักงานหรือสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรา บอกเลยว่าอันเนี้ยของมันต้องมีที่สำคัญนะครับภาพชัดคุณภาพดี ราคาคุ้มตามสไตล์ของ Xiaomi ใครอยากได้พิกัดที่ตะกร้าได้เลยพี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อ <laughs> ไปครับ